Tokyo Travel Guide มีอะไรบ้าง
วันนี้จะไปโตเกียวออโต้ซาลอน
ซึ่งข้อมูลแน่นแน่นอน
ไม่มีซะด้วยซ้ำนะคะ
นี่คือสื่อจริงเหรอวะคนนี้คือหล่อมาก เหมือนเป๊ะ แล้วสรุป
ไปเถอะ
ทำไมต้องชินจูกุ
ไปเดินเล่นไปเที่ยวแถวนั้น
สรุปไปทางไหนอะฟอย อยากบอกอะไรฟอยวะ
จะถึงกี่โมง
เดี๋ยวเราไป LB กันก่อน เราถึงแล้วครับ เรามาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง เราจะไปซื้อของกันครับ หนาวครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ LB Shop ฮาราจูกุ
เราก็ไม่มีโฟกขับ แต่ว่ากูเสียตังค์ให้โฟกสตอรี่เยอะมาก
อุ้ยไปดูของน่ารักมากแค่เห็นในรูปถ่ายตรงนั้น
เสียตังค์ปะ
เสียจังตอนนี้เราอยู่กันที่
ซอยละแรงทับสอง
มูนไอ
ปกติไปเดินเซียงกงครับ เรียกมาดูเซียงกงของญี่ปุ่น ก็คือร้านขายมือสองอะไหล่รถญี่ปุ่น เราจะมาดูอะไหล่ที่ซื้อกลับบ้านได้จริง ๆ นะ เรากำลังไปไหนครับ ไปไดโกฟุครับ
วันนี้มันเป็นเช้าวันอาทิตย์เขาก็เลยเหมือนกับมีเป็น car and coffee อ่ะ
ถึงแล้ว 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 ปิดแล้ว สปูนปิด เฮ้ยลุงไปไหนลุง ที่มา Initial D อ่ะ มาแค่ตรงเนี้ยก็คือฟินแล้ว เขาบอกว่าโค้ง hairpin อ่ะ เหมือนเขาจะมีที่จอดรถให้เว้ย เจอบ้านทาคุมิแล้ว มาถึงก็เจอบ้านทาคุมิเลย
Tokyo Travel Guide <coughs> ทั้งหมดเนี้ยก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้ด้วย สินธรสเต็กเฮาส์ Flat4 Volkstory Techdesign calmoutdoors Kbrokerinsurance wiseautoworks ฝากติดตามคลิปพวกเราด้วย Team Infinite เละแน่นอน